สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกคนค่ะ เจอกันกับครูน้อยในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะไปเรียนรู้กันต่อในเรื่องของการเรียงลำดับจำนวนนับ ยี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อย กันนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วเนาะคุณครูได้สอนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวนนับไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้ความรู้ของเมื่อวานนะคะ มาช่วยในการเรียงลำดับจำนวนนับนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ ซึ่งเราจะใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนนับก่อน แล้วค่อยมาเรียงลำดับกันใหม่ค่ะ ในการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ เราก็จะมีลักษณะการเรียงอยู่ด้วยกันสองแบบนั่นเองค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ อ่า นี่คือแบบที่หนึ่งค่ะลูก เป็นลักษณะการเรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปมากค่ะ การเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ จากน้อยไปมาก เราจะเริ่มจำนวนนับแรกเป็นจำนวนนับที่จะมีค่าน้อยที่สุดค่ะ แล้วจำนวนต่อมานะคะ มันก็จะมีค่าเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ไปจนถึงจำนวนสุดท้าย จำนวนสุดท้ายจะเป็นจำนวนที่มากที่สุดเลยค่ะ คุณครูให้ตัวอย่างเด็กๆมานะคะ ลักษณะการเรียงลำดับจำนวนนับจากน้อยไปมากค่ะ ครูเริ่มจาก ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ถัดมาเป็น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า และ สามสิบ ค่ะ นี่คือตัวอย่างที่ยกให้เด็กๆดูนะคะ ถัดมาลักษณะการเรียงอีกหนึ่งรูปแบบค่ะ ลักษณะการเรียงแบบนี้นะคะ คือเราจะเรียงจากมากไปหาน้อยนั่นเองค่ะ เราจะเริ่มต้นจำนวนแรกด้วยจำนวนที่มีค่ามากที่สุดเลยค่ะ เด็กๆมาดูในตัวอย่างกันนะคะ คุณครูเริ่มจาก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย เป็นจำนวนที่มากที่สุดค่ะ ถัดมาเป็น เก้าสิบเก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบห้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสอง และ เก้าสิบเอ็ด ค่ะ จำนวนนับของครูจะลดลงเรื่อยๆค่ะ จากมากไปหาน้อยนั่นเองค่ะ นี่คือสองรูปแบบของการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ ถัดมาค่ะเด็กๆ นี่คือสามจำนวนนับนะคะ ที่คุณครูจะนำมาเป็นตัวอย่างสำหรับการเรียงลำดับจำนวนนับค่ะ เดี๋ยวเราจะฝึกเรียงทั้งสองรูปแบบเลย จากน้อยไปหามาก หรือจากมากไปหาน้อยกันนั่นเองค่ะ โดยในวันนี้คุณครูจะฝึกให้เด็กๆเรียงลำดับจำนวนนับ โดยใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนนับค่ะ เราจะนำจำนวนนับสองจำนวนนะคะ มาเปรียบเทียบกันก่อนเลย คุณครูจะเริ่มจาก ห้าสิบเจ็ด กับ สามสิบเอ็ด นะคะ ห้าสิบเจ็ด กับ สามสิบเอ็ด เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ คุณครูสอนให้เด็กๆเริ่มการเปรียบเทียบจากตัวเลขที่อยู่ในหลักสิบก่อนค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะ ห้าสิบ กับ สามสิบ ห้าสิบ มากกว่า สามสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนนับ ห้าสิบเจ็ด จะมากกว่า สามสิบเอ็ด ค่ะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะว่า ห้าสิบเจ็ด มากกว่า สามสิบเอ็ด ต่อมาคุณครูจะนำ สามสิบเอ็ด กับ ห้าสิบสาม มาเปรียบเทียบกันต่อค่ะลูก เราจะทำการเปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบกันก่อนค่ะ เห็นไหมคะ สามสิบ กับ ห้าสิบ นะคะ เราดูเลยว่า สามสิบ เนี่ยน้อยกว่า ห้าสิบ เพราะฉะนั้นจำนวนนับ สามสิบเอ็ด จะน้อยกว่า ห้าสิบสาม นั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ เราจะเอาอีกสองจำนวนมาเปรียบเทียบกันนะคะ จำนวนต่อมาที่จะนำมาเปรียบเทียบกันก็คือ ห้าสิบเจ็ด กับ ห้าสิบสาม นั่นเองค่ะ เหมือนเดิมค่ะ คุณครูจะเริ่มการเปรียบเทียบเลขโดดในหลักสิบก่อนนะคะ ทีนี้พอดูเลขโดดในหลักสิบนะคะ ห้าสิบ มีค่าเท่ากับ ห้าสิบ เมื่อเลขโดดในหลักสิบเนี่ยเขามีค่าเท่ากัน เราก็จะไปเปรียบเทียบเลขโดดในหลักหน่วยก่อนค่ะ ค่ะ เห็นไหมคะ เจ็ด เปรียบเทียบกับ สาม เจ็ด มากกว่า สาม เพราะฉะนั้น ห้าสิบเจ็ด มากกว่า ห้าสิบสาม ค่ะ เมื่อเราเปรียบเทียบ สาม จำนวนครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เรารู้แล้วว่าจำนวนนับที่มากที่สุดคือ ห้าสิบเจ็ด จำนวนนับที่น้อยที่สุดคือ สามสิบเอ็ด คราวนี้เราก็สามารถนำมาเรียงลำดับจำนวนนับได้แล้วค่ะ คุณครูจะเริ่มเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ จากน้อยไปมาก ก็จะได้เป็น สามสิบเอ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเจ็ด ค่ะ แต่ถ้าคุณครูเรียงจากมากไปหาน้อย คุณครูก็จะได้เป็น ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสาม สามสิบเอ็ด ค่ะ นี่คือลักษณะการเรียงลำดับจำนวนนับ โดยใช้วิธีการเปรียบเทียบค่ะ ถัดมาค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะเด็กๆจำนวนนับที่คุณครูให้มาจะมี ยี่สิบแปด สี่สิบสาม และ สามสิบห้า ค่ะ เราใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนนับเหมือนเดิมค่ะ คุณครูจะเริ่มจาก ยี่สิบแปด กับ สี่สิบสาม นะคะ เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกันเห็นไหมคะ ยี่สิบ กับ สี่สิบ ยี่สิบ น้อยกว่า สี่สิบ เพราะฉะนั้นนะคะจำนวนนับ ยี่สิบแปด จะน้อยกว่า สี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ถัดมาคุณครูจะนำ สี่สิบสาม มาเปรียบเทียบกับ สามสิบห้า ค่ะ เริ่มการเปรียบเทียบเหมือนเดิมค่ะ เปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบค่ะ ตรงนี้เป็น สี่สิบ ตรงนี้เป็น สามสิบ สี่สิบ มากกว่า สามสิบ แสดงว่า สี่สิบสาม มากกว่า สามสิบห้า ค่ะ ถัดมาค่ะ คุณครูจะนำ ยี่สิบแปด กับ สามสิบห้า มาเปรียบเทียบกันเหมือนเดิมค่ะ เราทำการเปรียบเทียบค่าของเลขโดดในหลักสิบก่อนค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คือ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้คือ สามสิบ เห็นไหมคะ แสดงว่าจำนวนนับ ยี่สิบแปด น้อยกว่า สามสิบห้า นั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็สรุปได้แล้วนะคะ จากการเปรียบเทียบของเราเมื่อกี้เนาะ จำนวนที่มากที่สุดก็คือจำนวน สี่สิบสาม นั่นเอง ส่วนจำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ ยี่สิบแปด ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถนำมาเรียงลำดับจำนวนนับได้แล้วค่ะ นี่คือตัวอย่างการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะลูก จากน้อยไปมากนะคะ เราจะได้เป็น ยี่สิบแปด สามสิบห้า สี่สิบสาม หรือเราเรียงลำดับจากมากไปน้อยนะคะ เราจะได้เป็น สี่สิบสาม สามสิบห้า และ ยี่สิบแปด ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะของการเรียงลำดับจำนวนนับนะคะ โดยใช้วิธีการเปรียบเทียบจำนวนนับนั่นเองค่ะเด็กๆ ถัดมาจะเป็นการบ้านค่ะเด็กๆ การบ้านของเรานะคะ จะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดที่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ เรามาดูที่ข้อหนึ่งใหญ่กันนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ของเราโจทย์คำสั่งนะคะ บอกว่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในช่องว่าง เพื่อให้การเรียงลำดับจำนวนถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเขียนตัวเลขกันนะคะ แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะเขียนตัวเลขในแต่ละข้อ เราจะต้องดูให้ดีก่อนว่าลักษณะการเรียงของเขาอ่ะจะเป็นแบบไหน นะคะ อย่างที่คุณครูให้เด็กๆเรียนไปในข้างต้น จะมีลักษณะการเรียงลำดับจำนวนนับอยู่สองแบบก็คือจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยนั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย โจทย์ให้มาเป็น เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เด็กๆสังเกตนะคะ จาก เก้าสิบห้า เป็น เก้าสิบหก มันมีลักษณะที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง ใช่แล้ว มันเพิ่มขึ้น แสดงว่าในข้อที่หนึ่งของเราเนี่ย จะเป็นการเรียงลำดับจากน้อยไปมากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จาก เก้าสิบห้า เป็น เก้าสิบหก เป็น เก้าสิบเจ็ด เป็น เก้าสิบแปด จำนวนถัดมาจะเป็นอะไรคะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก เก้าสิบเก้า เนาะ เราก็ใส่ลงไปเลย และถัดจาก เก้าสิบเก้า ก็จะเป็นอะไรคะลูก ก็จะเป็น หนึ่งร้อย นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ข้อสองค่ะ ข้อสองของเรา สามสิบสี่ สามสิบสาม สามสิบสอง สามสิบเอ็ด นะคะ จาก สามสิบสี่ เป็น สามสิบสาม เนาะ มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลง ใช่แล้ว มันลดลง เพราะฉะนั้นลักษณะการเรียงลำดับของข้อนี้จะเรียงจากมากไปน้อยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถัดจาก สามสิบเอ็ด ค่ะ มันจะลดลง จำนวนต่อไปจะเป็นเท่าไหร่คะลูก จำนวนต่อไปก็จะเป็น สามสิบ นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ลักษณะการเรียงของเขาเนี่ยเขาจะลดลงทีละหนึ่งเนาะ จากมากไปหาน้อย ลดลงทีละหนึ่ง เพราะฉะนั้นจาก สามสิบ นะคะ จาก สามสิบ ตัวเนี้ยจำนวนถัดไปจะต้องเป็นจำนวนเท่าไหร่คะ จาก สามสิบ ก็จะเหลือ ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ มาดูกันต่อที่ข้อสามนะคะเด็กๆ ข้อสามของเรา สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ค่ะ เด็กๆดูลักษณะการเรียงนะคะ ลูกว่าเป็นแบบไหน ลักษณะการเรียงของเรานะคะ จะเรียงจากน้อยไปมากนั่นเองค่ะ สังเกตได้จาก สี่สิบเจ็ด แล้วเป็น สี่สิบแปด เนาะ มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมลูก จาก สี่สิบแปด เป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า เป็น ห้าสิบ เนี่ย คือมันเพิ่มขึ้นตลอดเลย มันเป็นการเรียงจากน้อยไปมาก เพราะฉะนั้นจำนวนถัดมานะคะ จาก ห้าสิบ จะเป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ ถัดมาจาก ห้าสิบ ก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ แล้วจาก ห้าสิบเอ็ด ล่ะคะ จะเป็นเท่าไหร่ จาก ห้าสิบเอ็ด จะเป็น ห้าสิบสอง นั่นเองค่ะ ถัดมาในข้อสี่เลยค่ะลูก ข้อสี่ดูโจทย์นะคะ หกสิบสอง หกสิบเอ็ด ข้ามไปเป็นช่องว่างสองช่องค่ะ แล้วเป็นห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด เด็กๆดูนะคะ ข้อนี้ลักษณะการเรียงเป็นแบบไหนคะ น้อยลงใช่ไหมคะ จากมากไปหาน้อยเนาะ จากหกสิบสองไปหกสิบเอ็ดเนี่ยมันน้อยลง เพราะฉะนั้นการเรียงของเขาก็จะเป็นการเรียงจากมากไปหาน้อยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจำนวนที่มันจะน้อยกว่าหกสิบเอ็ดคือจำนวนเท่าไหร่คะลูก ถัดจากหกสิบเอ็ดเลยก็จะเป็นหกสิบ จากหกสิบจะเป็นเท่าไหร่คะ น้อยกว่าหกสิบอยู่หนึ่งเลยเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็จะเป็นห้าสิบเก้าค่ะ เราได้คำตอบแล้วเห็นไหมคะ หกสิบสอง หกสิบเอ็ด หกสิบ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด เป็นลักษณะการเรียงลำดับของจำนวนนับจากมากไปน้อยค่ะ ในส่วนของการบ้านหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ คุณครูก็จะจบลงเพียงแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ วันนี้คุณน้อยลาไปก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ